สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ อาจารย์จะพูดถึงเทคนิคการสร้างตัว for loop สำหรับการทำงานแบบซ้ำๆนะครับ หรือว่าเราเรียกว่า repetition นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้อาจารย์ได้ใช้ตัวColab ของ Google นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ URL colab.research.google.com นะครับ อย่าลืมตั้งชื่อตัวแปรด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ตั้งชื่อว่าเป็น for loop 1 นะครับ ก็ลองตั้งดูนะครับ ก็ไฟล์ทั้งหมดจะเก็บใน Google Drive นะครับ อย่าลืมตั้งชื่อไฟล์ให้ถูกต้องนะครับ มาดูพื้นฐานการทำงานของ for loop นะครับ for loop เนี่ยเราสามารถทำซ้ำนะครับ โดยที่ปกติเราจะใช้กับ loop ที่เรารู้จำนวนรอบที่ชัดเจนนะครับ มาดูพื้นฐานแรกกันเลยดีกว่านะครับ แน่นอนเลยนะครับคำสั่งเราก็ต้องมีคำว่า for ใช่ไหม for i in range แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ สมมุติ 11 แล้วกันนะครับ อย่าลืมถ้าเราใช้ตัวอื่นมันอาจจะขึ้น colon ให้เนาะแต่อันนี้ก็คือเราต้องใส่เพิ่มนะครับ ก็ลองปริ้นค่าตัวแปร i ออกมานะครับ ตัวแปร i ที่เราสร้างขึ้นออกมานะครับ เดี๋ยวนี้ก็ Colab ก็จะมีคำอธิบายเยอะแยะนะครับ อย่าลืมนะครับมันอยู่ภายใต้แท็บตรงนี้นะครับสำหรับการทำงาน for ลองเดาดูนะครับว่าตัวนี้มันก็จะเริ่มจากตรงไหน ปกติถ้าเราไม่กำหนดมันก็จะเริ่มจาก 0 ถึงค่าก่อนหน้านั้นนะครับ ก็จะเป็น 10 แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองคอมเมนต์ดูแล้วก็ลองพิมพ์ออกมานะครับ เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหมายไหมนะครับ ก็ลองพิมพ์ดูนะครับปุ๊บอาจารย์คอมเมนต์ว่ามันคือ0เนาะค่าเริ่มต้นจนกระทั่งถึง 10 เห็นไหมครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ทำตามแท็บตรงนี้นะครับ แท็บตรงนี้สามารถมีได้หลายคำสั่งนะครับ มันก็จะทำทุกครั้งนะครับ แล้วก็จะอัปเดตค่า i ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงพื้นฐานของ range เนี่ยดูใน lecture ได้นะครับ แล้วก็พื้นฐานของ for หรือว่าการทำงานทำซ้ำเนี่ยมีอะไรบ้างเราอาจจะต้องเช็คดูนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเริ่มจาก 1 บ้างล่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ range นะครับ ก็ 1 ถึงเท่าไหร่นะครับ1ถึง10 แน่นอนเนาะตัวนี้นะครับ ก็ลองรันดูนะครับ1ถึง10 เห็นไหมครับ1ถึง10 เป็นไปอย่างที่เราต้องการเลยนะครับถ้าเราต้องการเป็นเลขคี่ล่ะ เลขคี่ที่แบบว่า 1 ใช่ไหมครับ 1 เสร็จไปแล้วเป็นไงต่อ 3 5 นะครับ 7 9 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึง 10 เนาะเลข 10 เป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ start เนาะอันนี้ stop นะครับ stop ก็เป็น stop ที่ 10 แล้วก็ต้องมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็น step นะครับ เพิ่มทีละ 2ลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ 1 3 5 7 9 แล้วก็ไม่ถึงเลข 10 ไม่รันเนาะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเครื่องเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็จะพิมพ์แค่ตามที่เราต้องการออกมา ก็จะพิมพ์เลขคี่ออกมาได้แล้วนะครับ สังเกตว่าการทำงานเนี่ยเราจะ ทำภายใต้แท็บตรงนี้นะครับ ภายใต้ for loop นะครับ แต่ถ้าเราจบ for loop แล้วเนี่ย เราอาจจะมีคำสั่งอื่น นะครับว่าเออเราได้จบแล้ว เราอาจจะปริ้นคำสั่งแบบว่าเช็คว่าเออมันได้จบ for loop ตรงนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือคนละแท็บนะครับ แท็บนี้กับแท็บนี้นะครับ จบแท็บข้างในก่อน เขาถึงจะทำแท็บข้างนอกนะครับ สมมุติเราพิมพ์คำว่า bye อย่างเงี้ยออกมานะครับ ก็ มันก็จะบอกว่าเป็นตัวบอกว่าอันนี้รันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ bye ก็หรือว่าให้เราทำงาน next step เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือภายใน loop แล้วพอจบจาก loop ก็ออกมาได้นะครับ นอกจากนี้แล้ว loop เนี่ย เราสามารถใช้งานกับ string ได้นะครับสำหรับ Python เนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะครับ อาจารย์ขอขึ้นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเกี่ยวกับ string แล้วกันนะครับ string นะครับ string หรือว่าชุดข้อความอะไรเงี้ย สมมุติอาจารย์บอกว่า กำหนดตัวแปรให้เป็น string เนาะ โดยมีชื่อว่า Computer Programming นะครับ programming นะครับ อาจารย์ก็จะเอาตัว for เข้ามาใช้แบบนี้ได้ for c ก็คือเป็นตัวแปรใหม่นะครับ in อะไร in string ที่เราตั้งนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ print ออกมาแต่ทีละตัวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะสะดวกสบายนะครับ print ค่าตัวแปร c ที่วิ่งแต่ละตัวที่วิ่งใน c ใน s ใน string แต่ละตัวเห็นไหมครับ ก็จะมี Computer Programming แล้วก็มี string นะครับ ก็ลองรันดูนะ เห็นไหมครับ ก็ค่อนข้างยาวทีเดียวเพราะคำเรายาวนะ จะพิมพ์ทีละตัวนะครับ ตัว C ตัว C ตัวใหญ่ตัวแรก แล้วก็จะขึ้นบรรทัดด้วย ช่องว่างก็พิมพ์นะครับ นี่คือช่องว่างเห็นไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ปริ้นได้ แล้วเราก็สามารถจริง ๆ ตรงนี้ก็สามารถที่จะจบ loop นะครับ สำหรับการใช้งานพื้นฐานของตัว for วันนี้นะครับ อาจารย์ยกตัวอย่าง 2 อย่างเนาะ ถ้าเกี่ยวกับตัวเลขเนาะเราก็สามารถกำหนดเงื่อนไขได้ แล้วก็ทั้งข้างใน loop แล้วก็ข้างนอก loop นะครับ หรือว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ string เนี่ย เราก็สามารถเอาไปใช้แบบนี้ได้นะครับ ก็ตัวนี้เราสามารถรับเป็น input เข้ามาก็ได้นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้นะครับ สมมุติตัวนี้เราจะ input อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้อาจารย์ขอเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยววันหลังเรามาต่อเรื่องอื่น ๆ ต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ